โอเคเนาะสำหรับมือนแฮมแอนเฮาจะมาแนะนำวิธีการเอาไอคอน YouTube เนาะออกเอาไว้อยู่หน้าจอคอมเนาะเนาะหรือว่าหน้าเดสก์ท็อปเนาะพอปกติเด๋ YouTube เนาะไอคอน YouTube เนาะเนาะคือปกติเห็นบ่เนาะนี่หน้าจากกอคอมท่นจะบ่เห็นเนาะพอปกติเด๋วเนาะ YouTube จะสอนอยู่ในเวอล์เซืร์สื้อเฮาสามารถเสิร์ชหาได้ แต่ว่าก็ต้องแด้ใส้เวลาในการเสิร์ชหาเนาะได้ทราบเมือนี้เแมนเฮาจะมาบอกวิธีการทีว่าเอาไอคอน youtube ออกมาไว้อยู่หนาจเาเนอเฮานะซึ่งเขาจะบ่เสียเวลาไปเสิร์ชหาเนาะเวลาที่เขาต้องการเขาเบ่ง youtube อีกทงต่างๆเขาสามารถคลิกเขาในไอคอนหันไหนไดเนาะแล้วเขามาติดตามมาเ่กันได้เนาะว่าจะเห็นแบบใดก่อนอื่นเนาะเฮาก็ต้องเขาไป บ่าเสืกูเกิลโคมกันเนาะคลิกขาวเมื่อลิกเข้ามาแล้วน้อยห้างพิมพ์ใส่คำว่า YouTube เราถามว่าผูดด้ใดบ่ิดุทธิ์ขึ้นแบบนี้น้อยพิมพ์ใส่ว่า YouTube พิมพ์กันกไ้นกนเนาะ YouTube. ยู u ูปยันเมื่อพิมพ์เดี๋ยวขาก็กดอินเตอร์เนาะ เมื่อกดอินเตอร์ในนอกก็จะโซมมาหนาตางนี้เนาะกดเข่ามันนี่เข้าเขามาหนายูทูบเนาะนี่เนาะเห็นบ่เนาะเข้าห้ยซอถวดน้อยโอกพีชให้เข้าสังเกตอยู่แถบเบื้องเครื่องเนาะเห็นบ่เนาะู่เบื้องนี้นี่เนาะเห็นบ่มันจะมี คือเป็นหน้าจอเนาะแล้วก็มีหูบลูทูธสีดงเนาะเห็นไหม่นี่นี่เนาะให้เฮาเอาเมาส์ไปกดใส่บาตรหนึงเนาะกดใส่เมื่อกดใส่ปุ๊บเนาะมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เนาะเขาจะว่าให้มันจะขึ้นท้ามาวาเฮาต้องการติดตั้งวอเนาะหรือว่าอินสตอลเนาะเห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษเป็นอินสตอลเนาะถ้าเป็นภาษาไทยเมนติดตั้งเนาะให้เฮากดอยู่บนอินสตอลนี่เนาะกดบาตรหนึง เห็นไหมเราเมือ่อเมื่อเขากดปุบเนาะเขาก็จะได้ไอคอน YouTube มาปรากฏอยู่ในหน้าจอคอมเขาอยู่อยู่ทูตอยู่หน้าที่ถอดพอดีเนาะเห็นไหมเนาะเห็นไหมเหหมืม่อเขาต้องการเขาไปเบิ้องนงั่นงพังพินสางเขาก็สามารถกดเขาได้เนาะลองลองเบงิ้งเนาะเห็นไหมกดเขาแบบนี้ เ,เห็นบหมน,นะสมัครลำใจใดปกติเลยเนาะเขาอยากเขาไปสร้างเพียงเบืองล่งได้ตามที่เราต้องการเลยเนาะก็คือกับปกติที่ว่าเขาทางเบ้าสื่อต่างๆหาเนาะกเอาก่อนดำเสำหรับการนําเอา ไอคอน y YouTube เนาะออกมาโชว์อยู่นาจอคอมหรือว่าหน้าเด็กท็อปของนอกกแมนเบิร์ดเพียงสนี้เนา top, honor, ane, นะ mm hmm. ขอขอบใจ